มื้อนี้ คนกล้าข้าวดอ นี่ครับ เบิ่งวิธีการคนกล้าแบบดั้งเดิม สมัยโบราณ เพราะว่าหน้าแถวนี้เป็นนาโคก ถ้าตกก็ เดือนเจ็ดเดือนแปดพู้นแหล้วสิมีน้ำมา ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับ ต้องใช้ระบบคนกล้าเอา อันนี้เป็นกล้าข้าวเหนียวดอ อ่า เดี๋ยวผมสิสาธิตให้เบิ่งอ่ะ ใส่กา ใส่ขาดคน คนดินให้มันถมเม็ดมัน พอดีฝนตกมามันก็ หรือฝนบ่ตกมันก็สิเกิดความชุ่มชื้นมันก็สิเกิดเองมัน แต่ว่ามันก็สิเกิดบ่ดีคือ ถ้าตกปานใดดอก เพราะว่าขนาดใดมัน แห้งมันก็บ่เกิด มันก็สิเกิดแต่อัน ดินมันถมมันพอดีพอดี แต่ว่าก็ดีก็บ่เฮ็ดเพราะว่าถ้าน้ำมัน บ่ทันเวลาครับ ก็สิเอาไว้ถ้าลกดำเดือนมิถุนาพอดีนี่ เจ็ดกว่าๆนี่นะครับการค้นกา แบบดั้งเดิม สมัยโบราณโบราณ ที่หม่องอื่นคือสิเฮ็ดบ่เป็นดอกคือ หม่องใดน้ำดีคือสิบ่เคยเห็นดอก อันหม่องนี้มันนาโคกมัน เฮ็ดจั่งซี้มาตะปูตะปูเหรอครับ แต่ผมเป็นเด็กน้อยคนละ คงเฮ็ดอีกไปเรื่อยๆ เพราะว่าอ่าวนี่มันเป็นจั่งซี้ล่ะ มันเป็นนาโคก ฝนบ่ค่อยเที่ยวปานใด ปีกายนี่แถวนี้ดำเดือนกันยา ปิด ปิด